สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับอยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับก็วันนี้นะครับเรามีเกมเก่านะครับแต่ว่านำมาเปิดใหม่นะครับแล้วก็ทำระบบเพิ่มนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับนั่นก็คือ ragnarokm Classic นั่นเองครับก็ขึ้นชื่อว่า Ragnarok นะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะขาดเรื่องของกาชาแล้วก็การเติมเงินด้วยการ Pay to Win นั่นเองนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องปกติของ Ragnarok นะครับแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่แปลกใจนะฮะสำหรับ ragnarokm Classic นั่นเองครับเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้ครับสกุลเงินทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นสกุลเดียวนะฮะนั่นก็คือเงิน ZENY นั่นเองครับก็เป็นสกุลเงินภายในเกมนะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าสกุลเงินเนี้ยจะสามารถทั้งซื้อของภายในเกมได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยก็สามารถซื้อของไอเทมที่มีในเกมได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่แยกสกุลเงินเลยนะครับแล้วก็ยังมีข้อมูลนะครับจาก Ragnarok Festa นะครับซึ่งเป็น อีเวนต์นะครับสำหรับเวอร์ชัน Ragnarok ที่เปิดมานะครับซึ่งไอเวอร์ชัน ragnarokm Classic เนี่ยเขาก็ได้ไปประกาศเปิดตัวนะครับในเวอร์ชันของเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับข้อมูลที่Ragnarok Festa นะครับเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้นะครับอย่างที่รู้กันนะครับเป็นแค่1สกุลนะครับก็คือ ZENY นั่นเองนะครับแล้วก็อันที่2นะครับเขาบอกว่าฟรีถาวรนะครับบัตรผ่านรายเดือนนะครับแล้วก็ Battle Pass นะครับโดยไม่ต้องออนไลน์นะครับอันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าเขาหมายถึงอะไรบ้างนะครับแล้วก็อันที่3ครับการตีบวกอุปกรณ์ไอเทมนะครับไม่มีแตกถึงเลเวล15นะครับบวกเวล15นั่นเองนะครับการันตีเลยนะครับไม่มีแตกแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอัพเลเวลเวลง่ายนะครับแล้วก็สามารถสร้าง MVP card ได้1ใบต่อสัปดาห์ได้ยินไม่ผิดครับ MVP card เราจะมี MVP card ใช้กันทุกคน มาถึงตรงนี้ครับเพื่อนๆอาจจะฟังแปลกๆนะครับแต่ผมก็รู้สึกแปลกเช่นกันนะครับว่า Ragnarok มันจะเป็นแบบนั้นไปได้จริงๆเหรอนะครับก็คงต้องรอติดตามกันดูนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมได้เข้าไปทำการเล่นตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วก็ test ระบบคร่าวๆนะครับระบบคร่าวๆภายในเกมนะครับมาดูกันว่าหน้าตาของเกมเวอร์ชันเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนที่เขาจะเอามาเปิดในบ้านเรานะครับไปลองดูกันครับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับนะตอนนี้นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ของจีนนั่นเองนะครับของทางจีนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบต่างๆของเกมนี้กันนิดนึงนะครับโอเคครับก็อันแรกนะครับพวกนี้นะฮะพวกนี้จะเป็นอีเวนต์เนาะแล้วก็เกี่ยวกับพวก part ทั้งหมดเลยนะครับก็ค่าชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะครับเราก็คุ้นหน้าคุ้นตานะก็น่าจะเห็นจาก Eternal Love กันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ เยอะเหมือนกันนะครับที่คล้ายๆกันเนี่ยเนาะเนี่ยเหรียญแมวเหมือนมอล่าอะไรพวกนี้นะฮะ มีอีกนะครับอันนี้เป็น part ใช่ไหมเราก็จะมีเรื่องของ part อันอื่นนะครับเป็นอีเวนต์นะครับเป็นสายแฟชั่นนะครับ login สะสมนะครับการบอสนะฮะสามารถเคลมได้นะครับสามารถสร้างได้ทุกๆวัน นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเคลมนะครับการ random การบอส1 achievement นะครับเราสามารถกดเคลมได้มันก็จะ random มานะครับว่าเรามีโอกาสได้อะไรบ้างอย่างตัวนี้นะครับก็สถานะคล้ายของ PC เลยนะครับ กดมารับ achievement นะครับ เราก็จะได้การ์ดมาเรื่องของ MVP นะครับ การ์ด MVP เนาะก็น่าจะจับกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโซ่นะครับ โซ่นี้น่าจะจำได้นะครับจะเป็นการคูณ drop ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นผ้าคลุมนะครับ นี่เราได้มาละ 1 อันนะครับ ก็พวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องของเลเวลนะครับ เราทำเลเวลตามเป้าหมายนะครับ มันก็จะได้ไอเทมมานะครับ ตัวละครนะครับ Daily มีอะไรบ้างนะครับ Daily เกมนี้นะครับมีไม่เยอะเนาะก็ตัวของ การฟาร์ม monster นะครับมันจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ก็รอบที่1นะครับมันจะได้กล่องมานะครับแล้วก็จะสุ่มพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้นะครับทำได้ถึง 7 รอบ วันหนึ่ง7 รอบนะครับก็รอบละ 5 ตัวนะครับประมาณ 300-500 ตัวก็จบแล้วนะครับในการฟาร์มแต่ละวันนะครับแล้วก็อันนี้มี quest board ด้วยนะครับ quest board ตัวนี้เราสามารถรับ quest เนี่ยได้3 quest นะครับต่อวันนะครับแล้วก็ refresh ตามเวลาเลย แล้วก็จะมีเรื่องของ dungeon ด้วยนะครับเกมนี้มีพวก Challenge Rift นะครับก็ Challenge Rift นะฮะ นี่ อันนี้คือประเภทนะครับของอุปกรณ์สวมใส่นะฮะก็คือถ้าเราลงเมื่อกี้นะครับมันก็จะเป็น เรื่องของบอสเอ็กกานะครับมีอุปกรณ์สวมใส่นะครับในแต่ละคลาสในแต่ละขั้นนะครับแล้วก็ตัวระดับดันนะครับก็มีความยากความง่ายนะครับตามเลเวลเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะแล้วดันก็จะให้ EP ด้วยนะครับได้โอริได้ธาตุเอามาใช้กันนะครับ อันนี้คือเรื่องของ dungeon นะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นส่งสัตว์เนาะอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆ M นะครับถ้าใครเคยเล่นนะครับก็ส่งสัตว์นะครับอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงก็มีตั้งแต่1ดาว2ดาว3ดาวนะครับนี่แล้วก็ มีเรื่องของstat นะครับ stat ของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่ นะครับนี่เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับนี่ นะครับ นี่น้องน่ารักดีนะ <laughs> ออกเบบี้เวอร์ชันโกดนะครับ อันนี้ก็ผจญภัยนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับถ้ามีสัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถเลือกเลยว่าให้เขาไปทำอะไรนะครับแล้วเราจะได้อะไรบ้างนี่ตามนี้นะครับ โอเคอันต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกิลนะครับกิลทั้งหมดเลยแล้วก็เข้ากิลนะครับอธิษฐานนะครับบริจาค1ครั้งนะครับอันนี้ก็ทำได้อันนี้เป็น login นะครับแล้วก็ quest daily เป็นการตีบวกอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ หลักๆน่าจะมีแค่นี้นะเป็นตัว Active นะครับอ่ะแล้วก็มีอันนี้นะครับอันนี้เป็นล่ามินิ MVP นะครับแล้วก็ MVP ตอนนี้ได้นะครับ1ตัว1วัน1ครั้งแล้วก็อันนี้เป็น5ครั้งนะฮะเป็นพวกMVP mini นะครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของของนะที่เราได้รับ1วันนะครับแล้วก็ GVG Guild นะครับแล้วก็ไอแต้มพวกนี้นะครับเราสามารถแลกของได้ตรงนี้นะครับมันก็จะมีแต้มให้แลกนะครับมีเงิน ZENY ให้แลกนะครับเนี่ยพวกนี้นี่ก็เนี่ยเลเวลต่ำกว่านะครับก็เลยแลกไม่ได้ ปิดไว้ โอเค มาดูต่อนะครับ อันต่อไปนะครับ เรื่องระบบ skill นะครับ เรื่องระบบ skill ก็คล้ายๆ M นะครับ ก็ดูหน้าตา UI คล้ายๆกันเลยนะครับ มีถึงคลาส3นะครับ มีถึงคลาส3นะเกมนี้ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นคล้ายๆแบบอารมณ์ใช้ได้ทุกคลาสนะครับ มีพวกถ่ายรูป emote นะฮะ หรือว่าเรื่องของเพเดสอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น skill ที่เอาไว้ PVP นะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ มีแต้มอยู่ก็ลงไปนะครับ อันนี้ของ skill เนาะ แต่ว่ามันมีถึงคลาส3นะ อันนี้คือผมยังเล่นไม่ถึงนะครับ อันต่อไปครับเป็นเกรดนะครับ ก็คือไอเกรดลิฟต์เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ เป็น daily นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันแบ่งเป็นเลเวลนะครับ 20 30 40 นะครับ แล้วก็ตามเกรดนะครับ ตาม stat ของตัวอาวุธ เนาะ พอเรากดลงมานะครับ มันจะถึง 40 นะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับ เป็น 40 50 60 นะครับ แล้วก็ถึงจะ 60 มีอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ในแต่ละดันนะครับ บอสก็จะหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ตัวของ อุปกรณ์สวมใส่ก็จะเปลี่ยนไปด้วย มีถึงเลเวล90 เลยนะครับ มีถึงเลเวล90 เลยนะครับ นี่ แล้วพออีกอันนึงนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็ EP นะครับ นี่ EP ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พวกวัตถุดิบแล้วก็ยังมีที่ยังไม่ได้ปลดนะฮะเวล30 45 50ไอ้พวกนี้เป็นMVP นะครับ เป็น MVP ทั้งหมดเลยนะครับ มีมินิด้วยนี่ มีการ์ด มีแต่ละชั้นก็มีโอกาส drop การ์ดบอสนะฮะ นี่ อ่ะ อันต่อไปนะครับ MVP นะครับ MVP ของเซิร์ฟเนี้ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ดูดิบางตัวก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับ นี่ แล้วก็มีมินิด้วยนะครับ ก็วันหนึ่งนะล่า MVP ได้ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวมินิเนี่ย 10 ตัว แต่เรื่องของรางวัลเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาคิดยังไงนะของเซิร์ฟตัวของจีนนะ แล้วก็มีเรื่องของชื่อเสียงด้วยนะครับ นักผจญภัยนะครับ ก็คือไอแต้มที่หน้ายิ้มเหมือนโบลิ่ง มี stat ให้ดูว่าเราได้จากสมุดอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ฝากของเข้าไปนะครับ เป็นสมุดคอลเลคชันนั่นเองนะครับ แล้วมันจะได้แต้มของผจญภัยนะครับ ถ้าเราไปตี monster เจอ monster หน้าตาแปลกอะไรเงี้ย ก็บันทึกลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง NPC ด้วยนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับของเกมนี้ก็คือคล้ายๆ M นะครับ ก็คือตัวแมวนี้นะครับ แมวนี้ก็คือ เหมือนทหารรับจ้างนะครับ ช่วยเราเลเวลช่วยกันฟาร์มนะครับ อันนี้คือสบายมาก ก็มาสามารถมาต่อเช่าได้นะครับ ตัวนี้เนาะเช่าได้เลยนะครับ เงินในเกมนี้นะครับจะเป็น ZENY ทั้งหมดเลย และนี่ก็คือตัวของ Ragnarok M นะครับ Classic เนาะก็เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Ragnarok ละกันนะฮะที่คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับ Ragnarok M Classic นะครับในเวอร์ชันของจีนนะครับของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ก็พูดตรงๆนะครับก็คือ Ragnarok M Eternal Love คล้ายๆกันเกือบ 80-90% เลยนะครับถอดแค่ระบบ shop ออกแล้วก็เรื่องของ cash ออกนะครับที่เหลือก็คล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าน่าจะมีระบบที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาในภายหลังนะครับก็คงต้องรอติดตามตัว Client ของเซิร์ฟเวอร์ ที่จะเปิดในบ้านเรานะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Share กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับกับ Ragnarok M Classic ครับ